วันนี้จะมาแนะนำการเฮ็ดลันดักปลาไหลครับผมเนาะตามที่พี่น้องขอกันเข้ามาครับผม การเตรียมว่าเฮ็ดจั่งใดแบบบ่าวเบลครับผมเนาะที่ถามกันก็เฮ็ดง่ายๆครับผมบ่ได้ยากครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นท่อ PVC ครับผมเนาะท่อพลาสติกเป็นการประยุกต์หรือว่าเป็นสมัยใหม่เนาะเราบ่ต้องไปตัดไม้ไผ่ครับผมเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ใส่ท่อ PVC ครับผมสะดวกสบายครับผมเนาะแล้วก็ราคาบ่แพงปานใดครับผม ท่อ PVC หาซื้อได้ครับผมเนาะแล้วก็จะมีอันนี้ ขวดที่มาให้เบิ่งพี่น้องที่ว่าบ่าวเบลเอาใส่เฮ็ดงานผมมีอหย่างแน่ที่เป็นพลาสติกที่หาง่ายคือนี่ขวดยาสระผมครับผมเนาะแล้วก็แกลลอนน้ำมันนี่ก็เฮ็ดได้แล้วก็อันนี้อีกอันหนึงก็คือแกลลอนน้ำปลาพี่น้องนี่ก็เฮ็ดได้คือกันเฮ็ดงาอ่อนๆได้เบิดครับผมพี่น้อง3อย่างนี่ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการเฮ็ดงาโอเคพี่น้องเดี๋ยวก็สิมาเบิ่งอุปกรณ์ในการเตรียมก็คือหนึ่งต้องมีกรรไกร แล้วก็เลื่อย นะเลื่อยในการ ปาดหรือว่าเฮ็ด ไอ้หม่องใส่งาสุบงาเองครับผมเนาะ บางนึงก็ใส่ระยะเวลาเฮ็ดบ่โดนครับผมคราวเดียวพี่น้อง เฮ็ดลันเฮ็ดง่ายๆผมก็ต้องมีใบเลื่อยตัดเหล็กครับผมเนาะ เลื่อยตัดเหล็กเฮานี่แหละเอามาปาด ไว้แต่เฮ็ดงาครับผมไว้หม่องสุบเข้างาครับผมโอเคพี่น้องเดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดบังลันกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องก็สวัสดีมื้อนี้วันหยุดอีกมื้อนึงครับผมวันนี้ก็จะมา สาธิตการเฮ็ดบังลันดักปลาไหลครับผมโดยท่อ PVC ของเฮาครับผมเนาะ ขนาดที่ใส่ก็คือท่อ2นิ้วครับผมเนาะจะพอดีเลยท่อ2นิ้วบ่ใหญ่เกินไปแล้วก็ บ่เล็กเกินไปครับผม ก็น้ำหนักเบา ความยาวที่ใส่ก็ผมใส่อยู่ประมาณ90ถึงประมาณ100เซนนะครับผมเนาะ มันก็สิพอดีพี่น้องขันสั้นอันนี้ผมเอามาสาธิตให้เบิ่งได้อันนี้ผมว่าท่านได้เห็นอันนี้ผมได้เฮ็ดร้านสิ่งเดี๋ยวว่าสิมาต่อออกมาอยู่พี่น้องใส่เป็นตะข่ายครับผมเนาะกำลังสั่งตะข่ายอยู่แต่ว่าท่านได้เห็นครับผมก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดสาธิตแบบของบ่าวเบลครับผมนะเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง อุปกรณ์ที่เฮาสิเอามาเฮ็ดง่ายคือหนึ่งต้องมี พวกขวดพลาสติกอ่อนครับผมขวดยาสระผม อย่างที่ผมมาเป็นตัวอย่างเบิ่งพวกแกลลอนน้ำมันวันนี้ แล้วก็ ขวดน้ำปลาพี่น้องที่มันอ่อนๆสามารถเฮ็ดได้เบิดครับผม แล้วก็ต้องมี เลื่อย ตัดเหล็กครับผมเอาไว้ในการ ปาดไว้ในการเฮ็ดงาครับผมเนาะเวลาเราตัดเราก็ ตัดเข้าไปเอียงๆสิพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวไปเฮ็ดร้านให้เบิ่งเลยครับผม ขั้นแรกครับผมเนาะตอนแรกเดี๋ยวเราก็สิมาเฮ็ด ปากทางเขาก่อนครับผมเนาะไว้หม่องใส่ลิ้นงาครับผมเนาะเวลาเราปาดพี่น้องให้เราปาดเฉียงๆสินะครับผมเนาะให้เฉียงอยู่ประมาณจัก เวลาปาดไปมาจักองศาเดียว ประมาณ30องศาก็ได้ครับผมกะประมาณนะครับผมบ่เกิน45องศาพี่น้องจะพอดีครับผมเนาะ35ไอ้30ถึง45องศาได้ครับผมเนาะเวลาเราปาดก็เลือกเอาครับผมแต่สำหรับเบลก็เลือกประมาณนี้เลย ผมก็สิปาดประมาณนี้มองปาดเขาบ่ต้องไปซีเรียสพี่น้องเขาสิเฮ็ดเป็นเฉียงๆสิก็ได้หรือเฮ็ดจังซี่ก็ได้ผมพี่น้อง ได้คือกันเบิดครับผมเนาะ สำหรับผมก็นี่เลยตัดตรงสิแล้วมองปากเขาบ่ต้องไปปาดเฉียงๆสิเนาะ ก็แล้วแต่ของผู้ใดถ้าอยากให้สวยงามก็เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้พี่น้องปาดให้เฉียงแต่สำหรับผม <laughs> พอไปเอาง่ายๆสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเน้นหม่องงาครับผมเนาะ เดี๋ยวเราก็ปาดหม่องนี้เลย แล้วเราปาด เฮ็ดให้เฉียงๆเด้อครับ โอเคพี่น้องการปาดของเรากะ นี่ครับให้เฉียงประมาณนี้ครับผมนี่ เห็นบ่ เราบ่ต้องปาดลงมาให้ประมาณกาว่าเลยครึ่งหนึ่งเข้ามาจักหน่อยหนึ่งครับผมเนาะ กะประมาณนี้ครับผม ได้แล้วประมาณนี้ง่ายๆ หม่องใส่ลิ้นงาครับผมเฮ็ดคราวเดียว ง่ายๆเลย จากนั้นคันเราสิไปแต่งหม่องที่ว่าใส่อันนี้อีกครับเราค่อยแต่งเอาทีหลังก็ได้พี่น้อง เวลาให้เหงื่อมันออกนะ หรือว่าเราจะใส่พวกเหล็ก ลนไฟจี้ก็ได้ครับผมหรือว่าเจ้าเลื่อยปาดสิก็ได้ผมจะปาดสาธิตให้เบิ่งเลย เอาแบบของบ่าวเบลเลย เนี่ยปาดเอาเลื่อยตัดเหล็ก ส่ำนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง หรือจะเอาพวก ไฟแช็ก ลนตะปูก็ได้หรือว่าอิหยังก็ได้เจาะรูน้อยๆพี่น้อง นี่ประมาณนี้ โอเค เวลานั้นให้กลิ่นมันออกแล้วใส่เหงื่อเข้าไปครับผมเนาะสิปาดจังซี่2อันก็ได้3อันก็ได้ก็แล้วแต่ผมโอเคพี่น้องกับประมาณนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาเฮ็ดงากันครับผมเนาะต่อไปการทำงาเดี๋ยวเราตัดนี่ก่อนพี่น้องตัดปากขวดก่อนอันดับแรก ผมจะใส่มื้อนี้ผมจะใส่เป็นพวกขวดยาสระผมครับผม โอเคเราตัดออกเลย ที่เด็ดก็คืออยู่หม่องงามันเนี่ยครับผมเนาะคันเราเฮ็ดงาดีปลากับเขาก็เข้าง่ายครับผมเนาะคันงาแข็งเขาก็เข้ายาก แต่บ่ต้องห่วงครับว่าปลาไหลเข้ากินเหยื่อแล้วมันจะออกบ่ออกแล้วครับผมก็ดันเข้าไปเรื่อยๆเป็นสัญชาตญาณเขาครับผม จากนั้นเราก็ตัดเลย ผ่ากลางเลยเอามีดก็ได้พี่น้อง ตัด แบ่งชิ้นครับผม เบิ่งว่ามันอ่อนบ่เห็นไหมพี่น้อง อ่อนลักษณะนี้ ถือว่าใส่ได้ครับผม เวลานั้นเราก็เอานี่มา เตรียมแทกพร้อมครับผม แล้วเราก็ตัด ตัดไปเลย ตัดให้ขึ้นรูปครับผม เห็นว่าพี่น้อง ได้ทรงประมาณนี้ เวลาเราใส่อ่ะ สุบอ่ะ ให้เราสุบตามทางนี้เลย ให้ทางไอ้สติกเกอร์นี่มันออกทางนอก เราสุบเข้าไป แต่ว่านี่บ่ทันได้ ผมก็ตัดอีกก่อน ตัดไปพร้อม วัดไปพร้อมเลยพี่น้อง เพื่อเบิ่งว่าในการเฮาบางทีเฮาองศา พวกลันเฮามันบ่ซ้ำกันครับผม บางอันก็สิตัดเลิกแหน่ ตัดตื้นแหน่ครับผมเนาะ ง่ายๆ จากนั้นเฮาก็ลองสุบเข้าไปเบิ่งว่าได้บ่ มันแน่นๆ จั่งซี้ล่ะ บ่ทันได้บ่ เห็นบ่ เพราะว่าเข้าบ่ทันได้ บ่ได้เฮาก็เล็มอีกพี่น้อง ก็สิเห็นบ่นี่ เล็มข้างๆ เล็มแต่งให้มันได้ครับผม ก็เบิ่งเอา โค้งขึ้นมา เฮ็ดแปลงซี้พี่น้อง แต่งไปเรื่อยๆ นี่แฮงอ่อนแฮงดี แบบนี้พอดีเลยนี่ เห็นบ่นี่ครับผม แล้วดูดเข้าจั่งซี้ ปลาไหลมันสิบ่แข็ง มันก็สิเข้าง่ายครับผม ก็เบิ่งพร้อม ว่ามันพอดีบ่ โอเค พี่น้อง ได้แล้ว ซุบเข้าไปพอดีเลย เห็นบ่นี่ บ่แม่นว่าให้มันปิดบังหมดเลยครับ ให้มันมีรูอากาศออกจั่งซี้ เห็นบ่ ง่ายๆ เสร็จแล้ว บั้งลันเฮา จากนั้น สมมติว่าคันมันยาวนะครับผมเนาะ อันนี้สมมุติว่ามันยาวเด้อ นี่บั้งตัวอย่างพี่น้อง พี่น้องก็ต้องเจาะนี่ บริเวณให้รูเป็นอากาศ หรือว่าจะหาขวดมาซุบก็ได้ หรือว่าจะตัดแล้วลนไฟอุดก็ได้ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างท้ายลันให้เบิ่งครับผม อันนี้ก็คือว่าของแท้เลยพี่น้อง จะเจาะรูจั่งซี้ เพื่อให้อากาศเข้า เวลาปลาไหลเข้า มันจั่งบ่ตายครับผม เวลาใส่กระตูดให้มันโผล่น้ำประมาณนี้พี่น้อง นะ ให้ตูดโผล่น้ำ เจาะรู อากาศมันออก แล้วก็เอา อันนี้ผมก็เอาไฟลนแล้วก็บีบเอา หรือว่าซั่นก็เอาขวดก็ได้ ขวดชานี่พี่น้อง ซุบเข้าไปนี่พอดีเลยนี่ เจาะรูอากาศ เอาขวดซุบเข้าไป บ่หลุดครับผม มันแน่น ยัดเข้าเอาได้นี่ขวดนี่ พอดีเลยครับ พอดีกับไอ้ดาด 2 นิ้วเลย ไอ้ท่อ 2 นิ้วแล้วผมยัดเข้าไป โอเคครับผมพี่น้อง ง่ายๆ บั้งลันของเราเสร็จแล้ว บ่ยาก ครับไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผมเฮ็ดคราวเดียวผมร้านหมู่นี้ เพราะเราบ่ต้องไปเสียเวลาไปตัดไม้ไผ่ครับผม แล้วก็ ทนพร้อม พลาสติกนี่เห็นบ่ บ่คือตะกี้ง่าไม้ไผ่แป๊บเดียวมันก็ผุเดี๋ยวก็พังแบบนี้ดีกว่าผมพี่น้องหาง่ายแป๊บเดียวบ่ต้องไปตัดไม้ไผ่เสียเวลาครับผมแบบนี้เข้าดี สิหมานบ่หมานก็อีกแล้วแต่เทคนิคในการใส่เลยครับผมโอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวเบลอีสานก็ มาแนะนำวิธีการเฮ็ดร้านแบบของบ่าวเบลครับผมนะฉบับง่ายๆผมพี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันได้ครับผมเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่เทคนิคคัน จั่งใดก็ไปปรับปรุงเอาครับผมเนาะ ให้มัน เข้าดีๆครับผมโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวเบลอีสานขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับมันหมานผมพี่น้องมันหมานเด้อ